อันดับ สาม กทมไฟเขียว เอกชนดำเนินการสร้างสกายวอล์กเชื่อม บี ที เอส จากการที่กทมได้ริเริ่มโครงการดังกล่าว และต่อมาได้พิจารณาอนุมัติให้เอกชน ผู้ประกอบการ และเจ้าของอาคารไปดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม เป็นต้นมา ซึ่งขณะนี้มีอาคารใกล้เคียงการเชื่อมต่อสกายวอล์กกับระบบไฟฟ้าทั้งหมด สามสิบห้า อาคาร รวมระยะทางทั้งหมดกว่า สอง กิโลเมตร จะมีสถานีใดบ้าง และดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ติดตามรายละเอียดได้จากข่าวต่อไปนี้
กทมไฟเขียวเอกชนดำเนินการสร้างสกายวอล์กเชื่อม บี ที เอส นะครับเออตอนนี้เขามีการเปิดเผยความคืบหน้าโครงการทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กเพื่อเชื่อมต่อรถไฟ บี ที เอส ก็มีการริเริ่มโครงการนี่เห็นไหมนี่คือบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนปทุมวันพระรามหนึ่ง
อืม
ที่มีสกายวอล์กเชื่อมระหว่างสถานีสยามไปไหนชิดลมป่ะ
ชิดลม
เออสยามไปชิดลมมันเดินได้เขาบอกเขาจะทำให้หมดเลยอ่ะ
ใช่
เขาจะทำตั้งแต่นั่นเลยตั้งแต่อ่อนนุชไปจนถึงหมอชิด
นี่ไง
คือเดินได้หมดเลยไม่รู้จะทำ
ชอบมะพี่จัดชอบมะ
ทำทำไมอ่ะ
ทำไมก็จะได้เดินไงคนคนกรุงเทพจะได้ออกกำลังกาย
โอ้โหจักรแล้เปียกพอดีออกมาจากบ้านห้านาทีถ้าเดินก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว
หรอ
โอ้โหเมืองไทยถ้าไม่มีแอร์มันเดินไม่ได้จริงๆหรือว่าจะอนุญาตให้ขี่จักรยานอ้าวก็ บี ที เอส ก็ไม่มีคนขึ้นเนี่ย
ไม่แต่ขี่จักรยานไม่ได้หรอกมันแบบมันไม่สม่ำเสมอขนาดนั้นที่สำคัญแบบคนที่เดินอยู่ก็ลำบากอีกอะต้องแบ่งเลน
เออใช่ และที่สำคัญคือนะไม่มีใครเขาทำแบบนี้กันหรอกในโลกอ่ะเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยนะรถไฟที่เป็นรถไฟลอยฟ้ามันจะต้องอยู่ปริมณฑลอ่ะอันนี้เอาจริงๆเลยนะไม่ได้ว่านะคือก็โอเคเข้าใจที่มีแต่ว่ารถใต้ดินมันควรจะอยู่ในเมืองเนื่องจากอะไรในเมืองเนี่ยตรงอย่างเช่นสยามดิสคัฟเวอรี่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าแลนด์มาร์ค
อืม
คือเป็นสถานที่ที่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยสถานที่บริเวณนี้เนี่ยมองขึ้นบนฟ้ามันจะโอ้โหโปร่งโล่งเลยแล้วรถไฟอยู่ใต้ดินแต่รถไฟที่อยู่บนดินมันจะเป็นรถไฟที่อยู่ปริมณฑล
อืม
เนื่องจากมันไม่บดบังทัศนียภาพ
เรารู้ป่าวว่าถนนที่เขากำลังจะสร้างสกายวอล์กเนี่ยเป็นถนนที่เสี่ยงต่อการยุบได้สูงก็คือพระรามอะไรนะหน้าสยามจำได้
อืม อืม พระรามหนึ่ง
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 ด้วยความที่มีท่อแล้วก็มีอะไรหลายๆชั้นที่อยู่ด้านใต้
ใช่
แล้วนี่จะสร้างทับเข้าไปอีกเหรอ
และถนนคุณสังเกตนะอ่าถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยสถานีรถไฟฟ้าอารีข้างล่างมืดมาก
อืม ใช่แดดส่องไม่ถึง
สถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ๆแดดจะส่องไม่ถึงข้างล่างเมืองก็จะกลายเป็นเมืองมืดๆแล้วก็จะทำให้สุขุมวิททั้งเส้นกลายเป็นถนนที่มืดตึบ
อ้าวกระแทมกระแทม
เอ
เมืองแบทแมนอ่ะ
อเออเป็นเมืองแบทแมนแต่อากาศข้างล่างนี่โอ้โหอับเรนูมากนะ
กระแทมกระแทม อ่ำเรนูเลยเหรอ
คือมัน
อะไร
มัน
ยังไงดีอะ
เยิ้มอ่ะเยิ้ม
เอาอย่างนี้ถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะชวนพี่จัดวิ่งแต่อ่อนนุชไปจตุจักร นี่
ปฏิเสธทันทีเลยเหนื่อย
<laughs> นางเงียบใส่แบบนางเงียบใส่แรงมากเลยอะ
คือ รู้เปล่าว่าอะไรบอกให้
ไม่บอก
ขอ
ได้
โอเคนะครับคือบอกให้อย่างนี้ว่าเขาเนี่ยวางแผนทำแบบนี้เพราะอะไรเขาเนี่ยมีแผนอยากจะให้แม่ค้าพ่อค้าที่เป็นหาบเร่แผงลอยที่อยู่ริมถนนนะ
อืม
ขึ้นไปข้างบนให้หมดแล้วเก็บค่าเช่าแผงแล้วฟุตบาทข้างล่างจะได้โล่งเขาหวังว่าอย่างนั้น
อ้าว พี่จ๊าถ้าฟุตบาทข้างล่างโล่งเราไปเปิดร้านส้มตำกัน
อ้าวก็บอกแล้วไงว่าเขาให้ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ก็ร้านเขาขึ้นอยู่ข้างบนบ้างแล้วเราก็ไปเปิดข้างล่าง
เขาก็คงจะต้องเข้มงวดกับข้างล่างเพราะเขาอยากจะให้เขาจะอยากจะให้ฟุตบาท
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงิน
เออเปิดได้ เมืองไทยเป็นแบบนี้
เอ้ยเรามีร้านส้มตำเพิ่มแล้วพี่จัด
เออมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าสมมติว่าถ้าจะเป็นกรณีนั้นเนี่ยนะเก็บค่าเช่าแผงกันให้เป็นกิจจลักษณะเอาขึ้นไปอยู่บนสกายวอล์กแล้วข้างล่างเนี่ยตรงเลนที่เป็นฟุตบาทเอาไว้ให้คนเดินได้และอีกอย่างหนึ่งคือบางถนนอาจจะเปิดเลนจักรยานได้
มอไซค์วิ่งตลอดเลยบนฟุตบาทเวลารถติด่อ่ะ
ใช ใช่ใช่เป็นแบบนั้นเมืองไทยก็น่าจะเป็นแบบนั้นก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหมันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วถนนสุขุมวิทจะกลายเป็นถนนที่มืดมากนะ
ใช่ป่ะ
มันจะมืดตลอดทางคิดดูจากอ่อนนุชน่ะอ่อนนุชมาถึงหมอชิดน่ะคิดดูสิ
ไม่ปะไม่เดินแล้ว
เออ
นั่งรถไฟฟ้าก็ได้
นะ นั่งรถไฟฟ้าดีกว่าจะไปจริงๆแล้วคุณควรจะเอาเงินที่ทำสกายวอล์กอ่ะไปต่อขยายเส้น
มีแอร์ด้วย
บี ที เอส
อื
เออให้มันไปให้ไกลขึ้นอย่างเช่นตรงหมอชิดเนี่ยตรงหมอชิดเขามีแผนนะมันจะแยกไปสองทางหมอชิดเนี่ยจะไปเลี้ยวซ้ายไปวิภาวดีวิ่งไปถึงดอนเมืองนี่ดีมาก
ม อืม
กับหมอชิดอีกเส้นหนึ่งผ่านหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวผ่านเมเจอร์รัชโยธินไปนู่นเลยไปลงสะพานใหม่
อืม
เอออันนี้น่าทำไงเพราะตรงนั้นรถมันติดมากรัชวิภารัชโยธินเนี่ยนี่ควรจะทำโอ้ยเหลืออะไรจะกู้อยู่ตอนนี้เนี่ย
หรือว่ารัฐบาลเงินเหลือหรือเปล่าเรารู้ อ้าวน้ำมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยสี่สิบกว่าบาทแล้วเพิ่งขึ้นมาบาทกับอีกเจ็ดสตางค์เมื่อวานนี้
โอ้ เอาเหรอ
เออน้ำมันขึ้นแล้วนะฮะเอาไม่เป็นไรครับเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละถ้าเขาจะสร้างเราก็คงไปห้ามอะไรเขาไม่ได้
เอาอะไรเนี่ย อดทนนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเปิดร้านส้มตำข้างล่างพอร้านข้างล่างจะย้ายไปอยู่ข้างบน
นะครับ เออ
อันดับสอง ฮือฮาภาพโป๊โผล่จอทีวีกลางที่ประชุมรัฐสภาคาดผู้ไม่หวังดีแฮกเข้าระบบที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับสิ่งที่เป็นข่าวเด่นอยู่ในขณะนี้ในการประชุมรัฐสภาของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาขณะกำลังอภิปรายอยู่นั้นปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์สร้างความตื่นตกใจให้กับบรรดาสมาชิกรัฐสภาที่อยู่ในห้องประชุมเนื่องจากได้ปรากฏภาพนิ่งของหญิงสาวใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนุ่งกางเกงในซีทรูลักษณะเหมือนเปลือยนั่งชันเข่าบนเก้าอี้แหกขาโชว์อล่างฉ่างบนจอมอนิเตอร์บริเวณด้านซ้ายมือตรงข้ามบัลลังก์ของประธานในที่ประชุมโดยการปล่อยภาพโป๊ดังกล่าวออกมาเป็นช่วงๆช่วงละห้าวินาทีประมาณสามรอบเหตุการณ์นี้มีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ประชุมสภากันมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเครียดนะนะช่วงประมาณสามโมงเย็นประชุมประชุมไปเรื่อยๆในขณะที่สสท่านหนึ่งกำลังอภิปรายอยู่ในสภาเนี่ยมันจะมีจอใหญ่ๆอ่ะเป็นจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะฮะขึ้นอยู่แล้วก็จะมีจอมอนิเตอร์หน้าประธานสภาอยู่ดีก็มีรูปชอบข่าวมาก
อืม ค่ะ
เอ่อปรากฏภาพนิ่งของหญิงสาวใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนุ่งกางเกงในซีทรูลักษณะเหมือนเปลือย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เขาเปลือย เขาเปลือยไม่ใช่ว่าเหมือนเปลือยเปลือยเลย นั่งชันเข่าซ้ายบนเก้าอี้แหกขาโชว์อล่างฉางนี่นี่ไม่รู้ว่าจะมีจะมีภาพขึ้นมาหรือเปล่า
อย่าเอาขึ้นได้มาไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเหรอ นี่เนี่ยเอาจางจาง
อ่าอย่างนี้ไม่เป็นไรจาง
จางจางๆนี่จางจาง
คือประชุมกันอยู่มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ขึ้นมาสิเออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีข่าววิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาตอนนี้เนี่ยเขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วนะ
อืม
ว่าทำไมภาพนี้ถึงขึ้นมามันมีหลายกระแสเล่าให้ฟัง
ค่ะ
กระแสแรกก็คือมันเหมือนกับเนี่ยฮะจอมอนิเตอร์ในสภาเนี่ยด้วยความที่ว่ามันสมัยใหม่มันก็เป็น Wi-Fi Bluetooth ไง
อ่าฮะ
พอมันเป็น Wi-Fi Bluetooth นี่นี่ลักษณะเหมือนเปลือยเห็นไหม เออ
ไม่เหมือนเปลือยนะที่เห็นเมื่อกี้
นั่นนั่นเปลือยแล้วโมเสกไว้คืออย่างนี้ขอบคุณภาพจาก Daily News นะครับ กระแสแรกก็คือด้วยความที่ไอ้โทรทัศน์ระบบทุกอย่างมัน Wi-Fi Bluetooth สสที่นั่งอยู่บางคนอ่ะเบื่อเล่นเล่นโทรศัพท์ของตัวเองลืมปิด
เป็น Wi-Fi
Wi-Fi Bluetooth ไอ้ Personal Hotspot อ่ะ ปุ๊บลิงก์ขึ้นไปเลยไง
มันได้เหรอ
ไม่รู้อันนี้คือกระแสแรก
อ่าอ่าอันที่สอง
กระแสที่สองนี่คือห้องนี้เลยห้องนี้คือห้อง switcher อ่ะของคนที่คุมภาพต่างๆ
อ่าฮะ
เวลาจะเอาไปขึ้นภาพในรัฐสภา
เพราะสวิตช์ก็คือเหมือนเปลี่ยนกล้องอย่างนี้ใช่ไหมจึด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 อ่ะ
ใช่ แล้วปรากฏว่าด้วยความที่ประชุมสภานานเจ้าหน้าที่ก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็นั่งดูอ่ะนั่งดูส่วนตัวของตัวเอง
แล้วขึ้นมา
แล้วพอสวิตช์ปุ๊บพลาด ภาพของตัวเองที่ดูอยู่ก็ไปขึ้นจอไง
โถ
แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้เนี่ยเมื่อเมื่อตอนเที่ยงฟังข่าวมานะเขาบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ก็เลยมีการตรวจสอบว่าจะผิดเรื่องของจริยธรรมหรือเปล่าแล้วมันก็มีข่าวหนึ่งที่สสท่านหนึ่งที่ดูรูปโป๊อ่ะ ดูรูปโป๊เลยอ่ะแล้ววันนี้สสท่านนั้นก็ออกมาแถลงข่าวแล้วบอกว่าก็นั่งดูจริงๆคือมันเป็นอะไรที่ว่าส่งมาทาง Facebook เพื่อแบบเหมือนเหมือนอะไรอะเหมือนกับให้แสดงความคิดเห็นกับภาพนี้หน่อยแล้วท่านก็คลิกเข้าไปดูใน Facebook นั้นแล้วก็ลบทิ้งไปบอกแบบนี้
แต่ Facebook มันมีบ่อยนะ
บอย
คือบางทีเราแบบสมมติเราเอาเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมคือบอกตรงว่าบางทีเวลาเราเห็นภาพที่คน
อืม
capture มาหรือจับภาพมาเนี่ยเรามีวิจารณญาณก่อนนะคือถ้าอย่างเป็นเมื่อกี้อย่างในสภาอ่ะโอเคมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นใครก็ตามที่อยู่อย่างพี่จัดหรือเราอะ
อืม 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 อืม
แล้วอยู่ดีมีคนมาถ่ายเราอย่างเงี้ย
เออ
แล้วบอกว่าเราดูรูปโป๊อย่างที่บอกใน Facebook อะใครที่เล่นจะรู้ว่าอยู่ดีมันมีสแปมเยอะมากเลยเนาะ
เออ ถูก
อยู่ดีๆมันก็แบบมาเป็นแบบตุ๊ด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 แล้วบางทีเราเข้าไปลบอะ
ของ ของเราเพิ่งเริ่มนะลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟน่าจะโดนมานานแล้วใช่ไหมเพราะว่าลูกกอล์ฟ
ตลอดเวลา
เพราะเพจลูกกอล์ฟคือเพจใครก็ตามที่คนไลค์แบบเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะมันอยู่ดีๆมันก็จะมีมาว่า please คลิกเข้าไปดูอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
เป็นเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าสแปมใช่ไหม
เลยอยู่ดีก็จะมีผู้หญิงมา
เป็นไวรัสเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีผู้หญิงนมอูมแบบ อย่างเงี้ย
เอาอารมณ์อะไรนะ
ผู้หญิงนมอูมไม่รู้จะเรียกอะไรลักษณะมันดูแย่เราเลย
เหมือนคางทูมอะ ผู้หญิงนมอูมเหมือนคางทูมเออนี่แหละอ้าวก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องหาสาเหตุกันต่อไปก็แล้วกันว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรอะเนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาจากห้อง switcher จริงก็สงสารเขาเหมือนกัน
สงสารสิก็คงจะต้องถูกพักงานหรือว่าอะไรอย่างนี้แหละ
แต่อยู่ในห้องนั้นเครียดนะ
เครียดสินั่งฟังทั้งวันน่ะประชุมสภานะปกติแล้วเริ่มเก้าโมงครึ่งอ่ะเมื่อวานเสร็จสามทุ่มยังเร็วนะปกติเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม
ประชุมอะไรกันก็ไม่รู้สิบห้าสิบหกชั่วโมงคนนั่งอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้จะฟังอะไรก็ง่วงเหงาหาวนอนไปตามๆกัน
แล้วคนในสภาไม่งงกันหรอพออีรูปนี้คนนี้ขึ้นมา
นั่นเดี๋ยวเฮ้ย
การจำนำข้าว
แก้รัฐธรรมนูญเหรออะไรอ่ะ
ถ้าพวกเราอยู่ในนั้นพวกเราต้องอุทานเสียงดังแน่ๆ
ใช่ใช่ใช่เออประธานครับประธานครับอะไรอะอะไรอ่ะอย่างนี้อย่างนี้เลย
ค่า จี ดี พี ฉันจะเป็นคนแรกที่เก็บอารมณ์ไม่อยู่เพราะถ้าเกิดฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นมาอ้าขาใส่หน้าแล้วก็
เออ
จิตฉันจะหลุดทันที
แต่อย่าลืมนะว่าผู้หญิงผู้หญิงเมื่อกี้ไม่ได้เปลือยนะเป็นลักษณะเหมือนเปลือยเฉยๆ
แต่ค่ะ
เออนะขาชอบข่าวมากเวลาเขียนเนี่ย
ไม่แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีอีกมากมายคือเขาก็มัวจะไปเสาะหาเมื่อวานมีเราว่าคนไทยชอบแตกประเด็นแล้วบางทีประเด็นบางอย่างเนี่ยพอมันไม่ได้ไม่ได้สำคัญมากก็ไม่ต้องแตกหรอกก็ไปนั่งเสาะหาผู้หญิงคือที่ข่าวก็ไม่ได้มีอะไรมากโอเคสืบหาสาเหตุสิมาจากไหน
อ่า เออ ใช่
จบพอเจอปุ๊บอ๋อโอเคถ้ามาจากห้อง switcher ข่าวออกไปเลยมาจาก switcher จบ
ถูก
คนนั้นเขาดูโอเคเขาโดนสั่งพักงานแล้วนะ
เออ
คือไม่ต้องมานั่งมาเป็นดราม่าแบบ
ว่าโอ้ทำไมต้องดูกัน
แล้วใครดูบ้างแล้วสสมีเป็นเกย์บ้างไหม
เออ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 มีมีมี
พวกมึงก็ดูรูปโป๊แหละอย่างเงี้ยคือหยุดหยุดปวดหัวละ
เออ เออ
อันดับหนึ่ง ต้นทุนอาหารเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาท สถาบันอาหารชี้ขึ้นค่าจ้าง สามร้อย บาท อุตสาหกรรมอาหารป่วน ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สถาบันอาหารได้สำรวจผลกระทบของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ต่อกรณีที่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาท ใน เจ็ด จังหวัด จังหวัดนำร่องประกอบด้วย ภูเก็ต กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม และนนทบุรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา และในจังหวัดอื่นๆ มีการปรับขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเดิม หรืออยู่ในระหว่าง สองร้อยยี่สิบสอง ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อวัน ในอีก เจ็ดสิบ จังหวัดที่เหลือ เพราะอุตสาหกรรมอาหารถือเป็นหนึ่งในภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตอย่างรุนแรง ข่าวนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวที่ทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องนี้จะกระทบถึงค่าครองชีพของพวกเราทุกคน
เป็นเรื่องที่เราอยากจะแค่บอกว่าให้ทุกคนเรื่องตามข่าวเรื่องของค่าครองชีพเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ที่มันสูงขึ้น
ใช่
แล้วก็ต้องตามจริงๆว่าเอ้ยมันคือมันมีคนทวีตอันหนึ่งลูกกอล์ฟชอบมากเลยลูกกอล์ฟเขาบอกว่าคนน่ะ
เออขึ้นเอามาสิ
ไม่ค่อยสนใจอะไรกับนโยบายของรัฐบาลหรือเหตุบ้านการเมืองใดๆ
เออ เออ
ทั้งทั้งที่มันกระทบต่อชีวิตของเราโดยตรงหนักๆแล้วสุดท้ายเราก็ออกมาบ่น
เออ สุดๆเลยสุดๆเลยนะครับ ใช่ออกมาบ่น
แต่เราไม่เคยตามเราไม่เคยสนใจเราไม่เคยใช้สิทธิ์ของเราในการทักท้วงหรือว่าในการแบบคอยสอดส่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออเออใช่ใช่เอ้ยอันนี้ดีนะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเพราะว่าก่อนที่เราจะบ่นนะเราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราบ่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรเออแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
นึกออกไหม จริงๆ ค่ะ อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกว่า
อ่ามันสืบเนื่องมาจากค่าแรงขึ้นสามร้อยบาทเจ็ดจังหวัดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมารวมถึงอีกเจ็ดสิบจังหวัดเนี่ยค่าแรงก็ขึ้นก็ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงระหว่างประมาณสองร้อยยี่สิบสองถึงสองร้อยเจ็ดสิบสามบาททั่วประเทศไทยมันก็เลยส่งผลทำให้ผู้ประกอบการเขาขอขึ้นราคาเพราะว่าค่าแรงเขาขึ้นต้นทุนเขาก็มีเขาก็เลยขึ้นราคาของที่เขาขายนะครับ โดยกลุ่มโรงงานผลิตสินค้าสัตว์น้ำแปรรูปเพิ่มราคาสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนื้อสัตว์ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ผักผลไม้ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลาง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ธุรกิจขนาดใหญ่ก็ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าธุรกิจขนาดเล็กอ่ะมันเพิ่มเอ่อมันเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเขายังคงต้องใช้แรงงานคนแต่ธุรกิจขนาดใหญ่อ่ะเขาไม่ต้องขึ้นมากเพราะว่าอะไรพอรัฐบาลขึ้นค่าแรงปุ๊บเขาไม่ใช้คนเลยเขานำเข้าเครื่องจักรมาแทนคนเขาก็เลยขึ้นน้อยประมาณนั้นนะครับอ้าวก็มีทั้งปลากระป๋องปลากระป๋องมีซอสนะครับแล้วก็มีสินค้าหลายๆอย่างนะครับที่กำลังทยอยตัวขึ้นอยู่ตอนนี้รวมถึงราคาน้ำมันแต่ราคาน้ำมันเมื่อขอแสดงความยินดีพรุ่งนี้ราคาน้ำมันจะลดสี่สิบสตางค์
ค่ะ โอ้โห
เออนะ
รีบฉันรอพรุ่งนี้ดีกว่าแล้วค่อยเติม
รอพรุ่งนี้เราค่อยเติมสี่สิบสตางค์นะตั้งแต่พรุ่งนี้ไป
เยอะเนาะ
ก็เยอะแต่ว่าเมื่อวานซืนขึ้นมาบาทบาทกว่าๆแรงว่า
อ่ะแรง
วิธีการขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้แหละเขาจะขึ้นบาทหนึ่งใช่ไหมแล้วอีก สองสาม วันเขาจะลดสี่สิบสตางค์
แล้วชอบมาบอกว่าข่าวดีอะไรก็ไม่รู้ดีตรงไหนวะ
เออแต่จริงๆแล้วก็คือขึ้นอีกหกสิบสตางค์อะว่างั้นเถอะ
เออ
เออเป็นแบบเนี้ย
หมดเวลาแล้วนะครับ กับรายการ สิบ ข่าวเด่นรอบสัปดาห์ judd ment เล่นข่าว พวกเราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งสาระและความบันเทิงไปพร้อมกัน และในสัปดาห์หน้ารายการ judd ment เล่นข่าว จะนำเสนอข่าวที่น่าสนใจ และจะมาคอมเมนต์กันแบบมันสุดๆ เช่นเคย ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมง วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ